สวัสดีค่ะ Wasana's Channel ค่ะว่าจะพามาทำยำข้าวค่ะ Insalata di riso ข้าวอิตาเลียนนะคะ สูตรอิตาเลียนค่ะ อันนี้จะต้องมาต้มก่อนค่ะ ทุกอย่างจะต้องมาต้มค่ะเติมเกลือลงไปก่อนนะคะในหม้อ อันนี้จะเป็นถั่วลันเตาค่ะ ต้องต้มก่อนนะคะ ออกจากน้ำแข็งหมด <laughs> ต้มถั่วเดือดสักพักแล้วนะคะ ใส่แครอทลงไปมันจะได้ไม่เปื่อยมากแครอท ที่ไทยเราจะใช้เป็นข้าวกล้องก็ได้นะคะยำก็มา ลงในน้ำเย็น ให้ข้าวเราเย็น ข้าวเราจะได้ไม่เละค่ะ ข้าวอิตาลีนี่จะมัน นี่ค่ะดูค่ะ ข้าวที่อิตาลีจะไม่ติดกันค่ะ นี่นะคะ ต้องหั่นอีก อันนี้ดอก carciofi ค่ะ อิตาเลียนเรียกดอก carciofi อันนี้ปลาร้าค่ะเนี่ย ปลาร้าก็คือปลาซาดินเขา แล้วนี่เป็นเห็ดดองค่ะ อันนี้ก็เป็นคาเปรี่ อันนี้ olive ค่ะ ลูก olive อันนี้ tuna ค่ะ เรามาหั่นกันเลยนะคะ เรามา เริ่มปรุงกันเลยค่ะ ข้าวก็เย็นละ พักไว้ เย็นเรียบร้อยแล้วค่ะ ข้าว ก็ใส่เครื่องลงไปเลยค่ะ รู้สึกว่าข้าวจะสู้เครื่องไม่ได้นะ เครื่องกินเยอะกว่าดูนะคะ ใส่ลงไปทุกอย่างแล้วค่ะ ที่หั่นไว้ เห็ดดองในขวดนะคะ ซื้อจากข้าวดองน้ำมัน ที่นี่ก็จะมีเห็ดดอง ทุกอย่างดองในกระป๋อง สลัดที่นี่ ใส่หมดเลย เครื่องเยอะๆคนก่อน ผักค่อยใส่ทีหลัง แครอทกับ ถั่วลันเตาตามลงไปเลยค่ะ เติมเกลือนิดนึงนะคะ ต้องคอยระวังไม่ต้องเติมเยอะเพราะว่า เครื่องมันจะมีรสมีเกลืออยู่แล้ว แล้วก็พริกไทยค่ะ นี่น้ำมัน olive นะคะ ใส่ให้หอมค่ะ นิดเดียวพอแล้วค่ะ แล้วก็คน สุดท้ายก็คือใส่มะเขือเทศค่ะ จานก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ ดูนะคะ ถ้าสนใจ ก็เอาไปลองทำดูนะคะ ที่ไทยก็ใช้ข้าวกล้องค่ะ จะใส่ tuna กระป๋อง ใส่แครอท ใส่พริกแสนลี่ มีเครื่องดอง ผักกาดดองก็ได้ค่ะบ้านเรา แล้วก็มะเขือเทศค่ะ เครื่องเคียงก็มีนี่แหละค่ะนี่ ใส่ผักกินกับใส่ผักอะไรก็ได้ค่ะดู สลัดผักบุ้ง วันนี้มีผักบุ้งด้วย ขอบคุณมากนะคะที่ชมคลิป ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ สวัสดีค่ะ คลิปหน้าค่อยเจอกันขอบคุณมากค่ะ